โอเคครับ ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ <laughs> รีวิวของนะครับ นี่ครับ ผมจะมารีวิวหญ้านะครับ <laughs> เฮ้ยของกิน <laughs> สั่นนะครับ <coughs> ดูครับลูกจ้างผมเยอะๆเลยครับ ลูกจ้างผมนี่ครับลูกจ้างผมจ้างหกล้อมานะครับผมจ้างหกล้อมาดูครับ โอ้โห ดูที่ดินของผมครับ จะปลูกบ้านนะครับ จะปลูกบ้าน จะสร้างบ้านนะครับ จะสร้างบ้าน
ละลายเนี่ย มันลอยเวน
ดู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 นี่ครับ <laughs> ครับ ดูครับเยอะแยะเลยครับนี่ลูกจ้างผมครับจ้างคนละ10 บาทครับ
มึงมัน
คนละ10 บาทครับ
มันจะแตกเลย เฮ้ยอย่าไป
นี่นี่นี่มึงรีวิวดิ นี่ลูกจ้างผมคนใหม่ที่ผมจ้างมา
เนี่ยครับผมมารีวิวที่ดินครับ <laughs> เนี่ยครับลูกจ้างผม
เฮ้ยเอา
อืมเนี่ยครับลูกจ้างผมครับมึง
มึงช่วยเหยียบดิ
อันนี้ <laughs> อันนี้ด้วยครับ
มึงเหยียบทั้งวันกับแบบโมดอะ
อืม
เดี๋ยวผมจ้างลูกตู่มา <laughs> มาเลยจ้างลูกตู่มาเหยียบเลย
ผมจะเอาเรือดำน้ำมาจอดครับ
ไปถึงนู่น เอาแค่5 เมตรตรงเนี้ย ปรับให้มันพร้อมที่จะปลูก
ดูกล้องคนหนิ่ง
มามึงช่วยเหยียบเลยเหยียบดิ
นี่ครับลูกจ้างผมครับ
ไอ้เนี่ยมึงทำให้นั่งดูเออมึงเก่งครับ
<laughs>
ช่วยกูทำได้ดิ
นี่ครับลูกจ้างผมลูกจ้าง
อะไรมึงไอ้สัส
นะรีวิวที่ดินของตัวเองไง
ทุยที่ดินมึงกูจะใส่ ถ้ามึงอะ
เร็วๆมึงถ่ายเลย
นี่ก็เห็นมายกรออ่ะ
เฮ้ยลองเหรอ
ไอ้เหี้ยยกรอ ไอ้เจ้าคนหนักเลยไอ้เหี้ย แล้ว เออน้องๆอันนี้สาระเอาอันนี้แสนอ่ะ
ครับ เด็กเอ๋อครับเด็กเอ๋อ
เฮ้ยดึกดำบรรพ์
รีวิว ปลาไหล ปลาไหลยักษ์เราต้นฉบับเหนื่อยเยอะ
อันทีนี้มึงรีวิวที่ดินนี้เดี๋ยวกูจะถ่ายให้ไอ้เฮ็ดเออมึงบอกเลยอันนี้ที่ที่พ่อผมซื้อมานะอะไรเออเออมึงว่า
โคตรว่างเลยไอ้เหี้ย
มึงต้องมาแนะนำตัวเออไอ้เนี่ย มึงมาดิอันนี้นี่ผมจะเอาให้ที่เย็ดน้องตัวเองมาเย็ดกันกลางแจ้ง
เดี๋ยวกูสร้างของให้น้อง
นี่ต้องรีวิวที่ดินจ้า
เดี๋ยวไอ้ดูที่ดินเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขามองกูไอ้สัส
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวแล้ว มึงรีวิวที่ดินของมึง
ไปช่วยเขาดีกว่าไอ้สัส
เดี๋ยวนะไอ้เนี่ยมึงต้องมาเป็น
เฮียกูไม่
เป็นเจ้ามาก
เนี่ย วันเดี๋ยวตอนมืดๆผมชอบมาเยอะกับน้องผมตรงกัน
กล้วยอ่ะ
อ๋อมาเล่นกตีเลยไอ้สัส
ตลกเชี่ยเลย
ไปไปไป
เดี๋ยวดิ
คุยที่รีวิวสักอย่างไอ้เนี้ย
มันต้องแล้วไปรีวิวกูไป
เดี๋ยว
รีวิวไหน
พอเพิ่มมานี่ล้านวิวนี่มึงรวย
รีวิวสัก
ทำ รีวิวยากก็ได้วะรีวิวยาก
เอ๊ะแบบว่า
โอ้โห
อ่ะไป
อันนี้คือแบบว่า
ครับผมจะมารีวิวที่ดินนะครับ อาจจะถ่ายไปแล้ว นี่ครับ ที่ดินครับที่ดิน มาบริจาคของครับ เป็นข้าวสารชั้นดี เนี่ยครับน้ำท่วมที่วิไลครับ เนี่ยน้ำจะท่วมขึ้นต้นไม้แล้วครับไป
จะจบแล้วจบแล้ว แล้วไปเข้าแถวเดี๋ยวเช็คชื่อเลย
กลับบ้านเลยครับ
โอเคครับแค่นี้แล้วทุกคน
เอาเลยไหม
โอเคครับผมจะมาเดี๋ยวรีวิวของ รีวิวที่ดินนะครับ นี่ครับผมจะมารีวิวต้นไม้ให้ทุกคนดูนะครับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่มันก็มีอยู่ในประเทศไทยนะครับ ดู นี่ครับ <laughs> ต้นไม้ร้อยล้านนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อะไรครับเนี่ย
เรายกของอันนี้เป็นข้าวสารนะครับข้าวสารนะครับ ข้าวสารสีดำนะครับข้าวสาร
เอานี้ก่อน
สวัสดีครับผมจะมารีวิวต้นไม้ร้อยล้านนะครับที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ เขาเรียกว่าต้นไม้ ชิบูย่านะครับ ดูครับ ครับลมเย็นนะครับ ดูครับมีทุกที่ครับทุกที่ นี่ครับ อันนี้ก็คือ ข้าวสารนะครับข้าวสารสีดำเนี่ย เอาไว้มาปลูกบ้านนะครับ แล้วปลูกบ้าน ครับอาคารก็ผมสร้างขึ้นมานะครับ นี่ครับดูครับลูกจ้างผมครับลูกจ้างผม ครับลูกจ้างผมครับ โอเคครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย นี่นะครับลูกจ้างผมลูกจ้าง <laughs> ลูกจ้าง
คิดไปส่งกูห้องน้ำหน่อยดิ
แป๊บนึง นะครับลูกจ้างเอากำลังเอาหญ้าลงครับ นี่ครับ ดูครับ
ด่วนๆเลยด่วนๆเลยด่วนๆเลยเอาเลยด่วนๆเลยเอาเร็วๆอ่ะทำแค่นี้
เชี่ย คนร้อนเลย นี่ครับ ลูกจ้างผมครับ เป็น รด. ครับ ลูกจ้าง
พับเลย พับเลย
ที่ไหน
เฮ้ย ทำงานด่วนเลย ทำงานด่วน งานส่งด่วน งานรีบไอ้สัส
นี่ครับ รถที่ผมซื้อมาทั้งหมดนะครับ ดูครับ ผมให้นักเรียนขับนะครับ